เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอไพ่อ่านใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Star พลังงานของคนราศีกุม เก้าถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็สองเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุดินแล้วก็ราศีกุมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ชอบสันโดษ ไม่ค่อยพึ่งพาใคร ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนที่เปิดใจนะคะ เก่งด้านการเจรจาประสานงานนะคะ ไม่ชอบทะเลาะ ไม่ชอบที่จะใช้อารมณ์นะคะ เป็นคนใจเย็นด้วยนะคะ The Star มีความหวังนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี แต่ก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่นินทาใครนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ใครเห็นก็ชอบ ใครเห็นก็หลงรัก แล้วก็สองเหรียญนะคะ ภายในจิตใจของคุณ คุณอาจจะกำลังคิดถึงใครอยู่ไหม คนที่คุณเฝ้าฝัน คนที่คุณหวัง คนที่คุณขอพรภาวนาให้ได้พบเจอหรือเปล่า คนสำคัญในใจคุณแม้ว่าจะมีคนเข้ามาชอบคุณขนาดไหน คุณก็ไม่เหลียวแลคนอื่นนะคะ เพราะว่าคุณมีคนในใจอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคุณเป็นคนที่คิดมาก คิดละเอียดรอบคอบ คิดแล้วคิดอีกก็ได้นะคะ ก็กว่าจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างต้องผ่านการคิดทบทวนมาอย่างดีหรือเปล่านะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขาบ้างดีกว่า คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้หน่อย เก้าดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็สามดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ พลังงานของเขามีคนธาตุลม คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของตัวเขาเองนะคะ น่าจะคิดมาก มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังติดอยู่ในใจรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับหรือว่าเครียดในเหตุการณ์สถานการณ์นะคะ อาจจะเป็น ความเครียดหรือการคิดมากในเรื่องเดียวกับของคุณนะคะ คุณก็คุณก็กำลังเครียดนะคะ ถามใจตัวเองคิดวนไปวนมานะคะ แต่ว่าพลังงานของตัวคุณเองยังไม่ได้มีความเศร้าหรือว่าเจ็บปวดเสียใจท้อแท้เท่ากับพลังงานของเขา ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ไม่พึ่งพาใครนะคะ แต่ก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยเหมือนกันนะคะ พร้อมที่จะเปิดใจคุยกันเพียงแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะจัดการเอง แล้วก็ควีนถือไม้เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจ แสดงให้เห็นให้ทุกคนเห็นหรือว่าบุคลิกภายนอกเป็นคนที่สตรองเข้มแข็งไม่ค่อยซีเรียสเรื่องอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าลึกๆภายในใจเก็บซ่อนความเจ็บปวด ความคิดมากนะคะ ความความรู้สึกแย่ๆไว้ภายในใจหรือว่าเก็บซ่อนความอ่อนแอไว้ภายในใจนั่นเอง เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกนะคะ พลังงานของเขามีความคิดมาก มีความวิตกมากกว่าคุณนะคะ เรามาดูกันไพ่อยากบอกอะไรอีก ขอความรู้สึกของเขาในตอนนี้เพิ่มเติมหน่อยนะคะ แปดไม้นะคะ อยากหลุดพ้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ สถานการณ์ที่นิ่งเงียบจากการเอาชนะกันด้วยอีโก้นะคะ รู้สึกเจ็บปวดทรมานนะคะ สิ้นหวังหมดแรงนะคะ แต่ก็ยังไปไหนไม่ได้นะคะ ก็ยังนอนจมกองเลือดอยู่ คิดมากนะคะ ต่างคนต่างคิดมาก คิดแล้วคิดอีก คิดวนไปวนมาว่าจะทำยังไงนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่า แล้วเขาคิดว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันเป็นยังไงนะคะ มันจะแก้ไขได้ไหมหรือว่ายังไงนะคะ ขอดูความรู้สึกความคิดของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้หน่อยนะคะ พลังงานของคุณกับเขาเหมือนคู่ที่มีประเด็นกัน ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันนะคะ หันหลังให้กันแล้วก็ต่างคนต่างเจ็บปวด พลังงานของเขาเจ็บปวดมากกว่านะคะ ของคุณยังแค่คิดซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาพยายามทำใจให้นิ่งๆ ถ้าหากว่าต่างคนต่างนิ่งแล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยนะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจหรือหาทางออกร่วมกันนะคะ ยังไงอีกเนาะ The Fool นะคะ ความเป็นอิสระหลุดพ้นจากความรู้สึกตรงนี้ไหมนะคะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ กล้าตัดสินใจ ตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด อัศวินถือเหรียญ คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ รอคอยนะคะ ยังไงอีก เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ยังไงอีก เขาจะตัดสินใจทำอะไรอีกนะคะ ขอไพ่บอกที เขาจะตัดสินใจทำอะไรอีกไหม รอคอย ตั้งหน้าตั้งตารอคอย คืนดี มั่นคง มีเหตุผล จริงใจ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรัก ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่นั่นคือความรักนะคะ อาจจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของความรักก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องสวยหรูแล้วก็เข้าใจกันในทุกมุมนะคะ ขอแค่ไม่ปล่อยมือกันแล้วก็ยังมีความสุขที่จะได้อยู่ร่วมกันนะคะ เข้าใจกันใน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน มีเหตุผลเพียงพอที่จะเข้าใจความแตกต่างของกันและกันนะคะ เพราะชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาการเริ่มต้นใหม่ของเขา ก็คือการหันหน้ากลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ เขายังอยากที่จะไปต่อนะคะ เขามองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ เป็นยังไงนะคะ ก็มีบ้างที่เข้าใจกันไม่เข้าใจกัน มีทุกข์บ้าง มีสุขบ้าง มีเศร้าบ้าง เสียใจบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ปล่อยมือ ยังคงรอคอย ยังคงเป็นคนคนเดิมอยู่นะคะ คนเดียวที่ยังอยู่ในใจนะคะ พยายามที่จะเข้าใจความแตกต่างของกันและกันนะคะ แล้วก็ไปกันต่อในความสัมพันธ์ที่มีร่วมกันพลังงานของคุณก็เป็นคนที่ รอคอยที่จะพูดคุยพร้อมที่จะปรับความเข้าใจปรับความสัมพันธ์นะคะ ขอแค่พูดคุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์เป็นพลังงานของคนที่ถ้าหากว่าเขาพร้อมที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันคุณก็พร้อมนะคะ ไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วย ขอแค่คนสองคนพูดคุยกันด้วยความเข้าใจแค่นั้นนะคะ พลังงานของคุณเนาะ แล้วก็อยู่ด้วยกันมีความหวังมองโลกในแง่ดีนะคะ สิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้น แม้ว่าจะมีคนเข้ามารายล้อม หรือว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ขนาดไหน แต่ว่าหัวใจของคุณก็ให้คนที่สำคัญของคุณเพียงคนเดียวนะคะ เป็นคนที่ก่อนจะลงมือทำอะไร คุณเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีก คิดละเอียดรอบคอบอยู่แล้วนะคะ ส่วนพลังงานของเขาก็เป็นคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณในตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาภายในใจนะคะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนเครียด วิตกกังวลหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ภายนอกอาจจะดูเป็นคนเข้มแข็งนะคะ แต่ว่าภายในใจก็เก็บซ่อนความรู้สึก แล้วก็ความกังวล ความสับสน ความคิดความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับคุณนะคะ เป็นการคิดวนไปวนมานะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะทะเลาะกันด้วยอีโก้ อยากเอาชนะ หรือว่ามีความเชื่อมั่นในตนเองที่มากเกินไป ไม่ยอมฟังกันนะคะ เขาจะทำยังไงหรือว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ตัวเขาเองก็ยังคงรอคอยยังคงเฝ้าคอยคุณอยู่นะคะ ยังไม่ไปไหนทั้ง ทั้งอัศวินถือเหรียญนะคะ ยังอยู่ที่เดิมสถานการณ์นิ่งๆเดิมๆ เจ็ดเหรียญก็ยังคงรอคอย สามไม้ก็ยังคงรอคอยนะคะ รอคอยใคร รอคอยคนที่อยู่ในใจของเขานะคะ อยากคืนดี อยากมาพูดคุยนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ ตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด ความคลุมเครือ การเอาชนะก็คือลดอีโก้ ลดทิฐิซะพูดคุยกัน เป็นคนใหม่ที่มีความมั่นคง มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงพอ แล้วก็ยอมรับในความแตกต่างของกันและกันนะคะ นั่นคือเสน่ห์ของความรัก มีทุกข์บ้าง มีสุขบ้างนะคะ เป็นรสชาติของความรักที่มีร่วมกันนะคะ จับมือกันก้าวผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคหรือว่าเริ่มต้นกันใหม่ ถึงแม้จะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้าง ขอแค่เปิดใจคุยกันนะคะ พูดกันตรงไปตรงมา หลังจากทะเลาะก็มีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ไปต่อกันได้ในความสัมพันธ์นะคะ นี่ก็คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ตัวเขาก็ค่อนข้างจะเข้าใจในความแตกต่างของกันและกัน แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในความแตกต่างนี้นะคะ